สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซานหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาเซียมา
မင်္ဂလာပါရှင်ဒီချမ်းသူဇာနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ 50 นะครับนำเสนอเรื่องตำแหน่งที่ตั้งตอนที่ 3 ครับ
คำว่าตำแหน่งที่ตั้งภาษาเมียนมาพูดว่าตีเนยาตีเนยา
จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ไป
သွားသွား
รถยนต์ หมายถึง ยานพาหนะทุกชนิดที่วิ่งบนบก และมีล้อมากกว่า2ล้อ
กา กา
ตั๋วหรือบัตร
လက်မှတ်လက်မှတ်
ซื้อ
ဝယ်ဝယ်
วันที่เท่าไหร่
ဘယ်နှစ်ရက်နေ့ဘယ်နှစ်ရက်နေ့လိုချင်လိုချင်
เดือนธันวาคม
ဒီဇင်ဘာလဒီဇင်ဘာလ
วันที่ 27
27ရက်နေ့27ရက်နေ့
สถานที่
9ရက်နေ့
สถานที่
နေရာနေရာ
ว่าง
အာအာ
มี
ရှိရှိ
มากมาย หรือเยอะแยะ
အများကြီးအများကြီး
รถโดยสาร2ชั้น
နှစ်ထပ်ကားနှစ်ထပ်ကား
ชั้นบน
အပေါ်ထပ်အပေါ်ထပ်
ด้านหน้า
ရှေ့ပိုင်းရှေ့ပိုင်း
เอา
ယူယူ
ส่วนด้านหลัง
နောက်ပိုင်းနောက်ပိုင်း
ส่วนด้านซ้าย
ဘယ်ဘယ်ဘက်အခြမ်း
ส่วนตรงกลาง
အလယ်ပိုင်းအလယ်ပိုင်း
ที่นั่งลำดับที่3
သုံးခုံမြောက်သုံးခုံမြောက်
เหมาะสมที่สุด
အသင့်တော်ဆုံးအသင့်တော်ဆုံးအသင့်တော်ဆုံး
สำหรับกี่คน
ဘယ်နှစ်ယောက်စာဘယ်နှစ်ယောက်စာ
ตัด
ဖြတ်ဖြတ်
สำหรับ1คน
တယောက်
80
580 580
ราคาที่ต้องจ่าย
ကျကျ
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนากันเลยนะครับ แม่เศร้าตัวเด้กาแลมะเวคุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนากันเลยนะครับ แม่เศร้าตัวเด้กาแลมะเวชิโลบะ
ဟုတ်ကဲ့ဘယ်နှစ်ရက်နေ့ကိုလိုချင်ပါလဲ
ဒီဇင်ဘာလ27ရက်နေ့ပါနေရာအားရှိသေးရဲ့လား
ဟုတ်ကဲ့
ကားကနှစ်ထပ်ကားဆိုရင်အပေါ်ထပ်မှာပဲလိုချင်တယ်
ကားအပေါ်ထပ်မှာရှေ့ပိုင်းကနေရာယူမလားနောက်ပိုင်းမှာယူမလား
ကားဘယ်ဘက်အခြမ်းအလယ်ပိုင်းလောက်နေရာကိုလိုချင်တယ်ပိုင်းလောက်နေရာကိုလိုချင်တယ်
ကားဘယ်ဘက်အခြမ်းကသုံးခုံမြောက်နေရာဆိုရင်ရမလား
ဟုတ်ကဲ့သုံးခုံမြောက်နေရာကအသင့်တော်ဆုံးပဲ
ဘယ်နှစ်ယောက်စာလက်မှတ်ဖြတ်မလဲ
တယောက်စာပဲလက်မှတ်ဖြတ်
လက်မှတ်ပါဘတ်580ကျပါတယ်
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังคำแปลของบทสนทนากันนะครับ
မဲဆောက်သွားတဲ့ကားလက်မှတ်ဝယ်ချင်လို့ပါ
อยากซื้อตั๋วรถไปแม่สอดครับ
ဟုတ်ကဲ့ဘယ်နှစ်ရက်နေ့ကိုလိုချင်ဟုတ်ကဲ့ဘယ်နှစ်ရက်နေ့ကိုလိုချင်ပါလဲ
ค่ะต้องการวันไหนคะ
ဒီဇင်ဘာလ27ရက်နေ့ပါနေရာအားရှိသေးရဲ့လား
วันที่ 27 ธันวาคมครับยังมีที่ว่างอยู่ไหม
အားတဲ့နေရာတွေအများကြီးရှိသေးတယ်
ค่ะยังมีที่ว่างอยู่อีกเยอะเลย
ကားကနှစ်ထပ်ကားဆိုရင်အပေါ်ထပ်မှာပဲလိုချင်တယ်
ถ้าเป็นรถ2ชั้นอยากได้ที่ชั้นบนเท่านั้น
ကားအပေါ်ထပ်မှာကားအပေါ်ထပ်မှာရှေ့ပိုင်းကနေရာယူမလားနောက်ပိုင်းမှာယူမလား
จะเอาที่โซนด้านหน้าหรือด้านหลังของชั้นบนคะ
ကားဘယ်ဘက်အခြမ်းအလယ်ပိုင်းလောက်နေရာကိုလိုချင်တယ်
อยากได้ที่นั่งรถครับ
ကားဘယ်ဘက်အခြမ်းကသုံးခုံမြောက်နေရာဆိုရင်ရမလား
เป็นที่นั่งที่3ทางด้านซ้ายของรถได้ไหมคะ
ဟုတ်ကဲ့သုံးခုံမြောက်နေရာကအသင့်တော်ဆုံးပဲ
ครับ ที่นั่งที่3นั้นเหมาะที่สุด
ဖြတ်မလဲ
จะตีตั๋วสำหรับกี่คนคะ
တယောက်စာပဲလက်မှတ်ဖြတ်ပါ
สำหรับคนเดียวเท่านั้นครับ
ဒီမှာလက်မှတ်ပါဘတ်580ကျပါတယ်
นี่ตั๋วค่ะ เป็นเงิน580 บาท
สถานีวิทยุศึกษา
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ
ประโยคแรกนะคะမဲဆောက်သွားတဲ့ကားလက်မှတ်ဝယ်ချင်လို့ပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า แม่สอด ไปตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า แม่สอด ไป ที่ รถยนต์ ตั๋ว ซื้อ อยาก เพราะว่า
ในประโยคนี้คำว่าแม่เศร้าหมายถึงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแปลว่าไปแต่เป็นคำขยายคำนามโดยจะมีคำกริยาหรือวลีกริยาวางไว้ข้างหน้าคำแต่เพื่อขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังคำแต่แปลได้ว่าที่ซึ่งอันซึ่งอันก้าแปลว่ารถยนต์และมะแปลได้ว่าตัวโดยสารเวแปลว่าซื้อชีแปลว่าอยากหรือต้องการโลแปลว่าเพราะว่าปาเป็นคำแสดงความสุภาพในภาษาเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้นะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าแม่เศร้าตัวเด็กกาเล็บมาเวจินโลบา
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า อยากซื้อตั๋วรถไป
လိုချင်ပါလေ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ใช่ค่ะ กี่ วันที่ อยากได้ หรือ
ในประโยคนี้คำว่าฮกเก้แปลได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะเป็นคำตอบรับประโยคว่าเป็นคำตอบรับประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถามเบหน้าเลเป็นคำแสดงคำถามถึงจำนวนโดยจะใส่คำลักษณะนามไว้ระหว่างคำว่าเบหน้ากับคำว่าเลกับคำว่าเลแปลได้ว่ากี่ ရက်နေ့แปลได้ว่าวันที่ โก เป็นคำปัจจัยแสดงสถานะกามของประโยคตามหลังคำนามไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ โลจินอยากได้หรือต้องการนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့ဘယ်နှစ်ရက်နေ့ကိုလိုချင်ပါလဲ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ค่ะ ต้องการวันไหนคะ
ประโยคต่อมานะคะဒီဇင်ဘာလ27ရက်နေ့ပါနေရာအားရှိသေးရဲ့လား
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆว่า เดือนธันวาคม 27 วันที่ สถานที่ ว่าง มี ยังอีก จริงหรือเปล่า
ဒီဇင်ဘာလแปลว่าเดือนธันวาคม27แปลได้ว่า27ရက်နေ့แปลได้ว่าวันที่နေရာแปลว่าสถานที่แต่ในบทสนทนานี้วันที่နေရာแปลว่าสถานที่แต่ในบทสนทนานี้สื่อถึงที่นั่งอาแปลว่าว่างชีแปลว่ามีเต้แปลได้ว่ายังคำแสดงคำถามเพื่อยืนยันแปลได้ว่าจริงหรือเปล่าหรือแน่หรือนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဒီဇင်ဘာလ27ရက်နေ့ပါနေရာအားရှိသေးရဲ့လား
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่าครับ ยังมีที่ว่างอยู่ไหม
ประโยคต่อมานะคะဟုတ်ကဲ့အားတဲ့နေရာတွေအများကြီးရှိသေးတယ်
แปลตรงจากภาษาเมียนมาว่า ใช่ค่ะ ว่าง ที่ สถานที่ ทั้งหลาย มากมาย มี ยังอีก
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့แปลได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะเป็นคำตอบรับประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถามอาแปลว่าว่างแต่เป็นคำกริยาหรือวลีกริยาวางไว้ข้างหน้าคำแต่เพื่อขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังคำแต่แปลได้ว่าที่ซึ่งอันနေရာแปลว่าสถานที่แต่ในบทสนทนานี้แปลว่าสถานที่แต่ในบทสนทนานี้สื่อถึงที่นั่ง တွเป็นคำตำหลังคำนามทั่วไป แสดงความเป็นพหูพจน์ของคำนาม ใช้ในภาษาพูดเท่านั้น แปลได้ว่า ทั้งหลาย ทั้งหลาย บรรดา พวก အများကြီးแปลได้ว่า มากมาย เยอะแยะ ရှိแปลว่ามี เต้แปลได้ว่า ยังอีก แต่เป็นคำปัจจัยตามหลังคำกริยา ลงท้ายประโยคบอกเล่า เพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့အားတဲ့နေရာတွေအများကြီးရှိသေးတယ်
แปลเป็นสำนวนไทยว่า ค่ะ ยังมีที่ว่างอยู่อีกเยอะครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะคะကားကနှစ်ထပ်ကားဆိုရင်အပေါ်ထပ်မှာပဲလိုချင်တယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆว่า รถยนต์ รถโดยสารสองชั้น ชั้นบน ที่ เท่านั้น อยากได้
ในประโยคนี้คำว่ากะเป็นคำปัจจัยคำนามเพื่อแสดงสถานะประธานของประโยคไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นัทกาแปลได้ว่ารถโดยสารสองชั้นโซยีแปลได้ว่าถ้าหากว่าอปอดะแปลได้ว่าชั้นบนมาเป็นคำแสดงตำแหน่งสถานที่และเวลาแปลได้ว่าที่และเวลาแปลได้ว่าณที่เมื่อแป้แปลได้ว่าเพียงแค่หรือเท่านั้นนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าကားကနှစ်ထပ်ကားဆိုရင်အပေါ်ထပ်မှာပဲ
แปลเป็นสำนวนไทยว่า ถ้าเป็นรถสองชั้น อยากได้ที่ชั้นบนเท่านั้น
ประโยคต่อมานะคะကားအပေါ်ထပ်မှာရှေ့ပိုင်းကနေရာယူမလားနောက်ပိုင်းမှာယူမလား
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ชั้นบนของรถ ที่ ส่วนด้านหน้า จาก สถานที่ เอา จะหรือไม่ ส่วนด้านหลัง ที่ เอา จะหรือไม่
ประโยคนี้คำว่าก้าอปอทะแปลได้ว่าชั้นบนของรถရှေ့ပိုင်းแปลได้ว่าส่วนด้านหน้ากะแปลได้ว่าจาก อยู่แปลว่าอาวมาลูแปลว่าอาวมาล่าเป็นคำแสดงคำถามในบริบทอนาคตแปลได้ว่าจะไหมจะหรือไม่ เน่าไป แปลได้ว่าส่วนด้านหลังนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า อยู่มาล่า
แปลเป็นสำนวนไทยว่า จะเอาที่โซนด้านหน้าหรือด้านหลังของชั้นบนคะ
ประโยคต่อมานะคะ กาเบเบอชานอเลบายเล่าနေရာကိုလိုချင်တယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า รถยนต์ ด้านซ้าย ส่วนแบ่ง ส่วนตรงกลาง ประมาณ สถานที่ อยากได้
ในประโยคนี้คำว่าเบเบแปลได้ว่าด้านซ้ายอชาแปลได้ว่าส่วนแบ่งอเลบายแปลว่าส่วนตรงกลาง เล่าแปลได้ว่าประมาณ โก เป็นคำปัจจัยแสดงสถานะกรรมของประโยคตามหลังคำนามไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า กาเบเบอชาอเลบายเล่าနေရာကိုလိုချင်တယ်
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า อยากได้ที่นั่งฝั่งด้านซ้ายช่วงกลางๆของรถครับ
ประโยคต่อมานะคะ อาชางกาသုံးခုံမြောက်နေရာဆိုရင်ရမလား
แปลตรงจากภาษาเมียนมาว่า รถยนต์ ด้านซ้าย ส่วนแบ่ง จาก 3 เก้าอี้ ลำดับที่ สถานที่ ถ้าหากว่าที่ สถานที่ ถ้าหากว่า ได้ จะหรือไม่
ในประโยคนี้คำว่า โต้งแปลว่าสาม โคงแปลว่าเก้าอี้หรือที่นั่ง เมี่ยวแปลว่าลำดับที่ได้ นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า กาเบเบอชังกาသုံးခုံမြောက်နေရာဆိုရင်ရမလား
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า เป็นที่นั่งที่3ทางด้านซ้ายของรถได้ไหมคะ
ประโยคต่อมานะคะ ဟုတ်ကဲ့သုံးခုံမြောက်နေရာကအသင့်တော်ဆုံးပဲ
แปลตรงจากภาษาเมียนมาได้ว่า ใช่ครับ ที่นั่งลำดับที่3เหมาะสมที่สุด เท่านั้น
ในประโยคนี้คำว่า ตงโขงโขงเมี่ยวแปลได้ว่า ที่นั่งลำดับที่3อตินต่อโซแปลได้ว่าเหมาะสมที่สุด แป้ แปลได้ว่าเพียงแค่หรือเท่านั้นเมื่อใช้ลงท้ายประโยคจะสื่อว่าใช้ลงท้ายประโยคจะสื่อว่าจริงๆเลยหรือทีเดียวเชียวนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့သုံးခုံမြောက်နေရာကအသင့်တော်ဆုံးပဲ
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า ครับ ที่นั่งที่3นะ
ประโยคต่อมานะคะเบนในเย้าสาและมะเพียมะเล
แปลตรงตามภาษาเมียนมาว่า จะกี่สำหรับตั๋ว ตัด
ในประโยคนี้คำว่าเบน่ามาเลเป็นคำแสดงคำถามอนาคตโดยจะใส่คำลักษณะนามไว้ระหว่างคำว่าเบน่ากับคำว่ามาเลแปลได้ว่าจะกีเย้าคำลักษณะนามนับสำหรับคนแปลได้ว่าคนซาซาเป็นคำขยายคำลักษณะนามเพื่อเน้นจำนวนว่าสำหรับเท่าไหร่เพียแปลตรงตัวได้ว่าตัดแต่เมื่อใช้ร่วมกับคำว่าตั๋วเป็นสำนวนที่สื่อความนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าเบนในเย้าสาเล็มะเพียมะเล
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า จะตีตั๋วสำหรับกี่คนคะ
ประโยคต่อมานะคะတယောက်စာပဲလက်မှတ်ဖြတ်ပါ
แปลตรงจากภาษาเมียนมา
စာပဲလက်မှတ်ဖြတ်ပါ
แปลตรงจากภาษาเมียนมาว่าสำหรับหนึ่งคนเท่านั้น ตีตั๋วทำเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าတယောက်စာแปลได้ว่าสำหรับหนึ่งคน
สถานีวิทยุ สถานีวิทยุศึกษา
လက်မှတ်ဖြတ်แปลตรงว่าตัดบัตรหรือฉีกตัวโดยสารเป็นสำนวนที่สื่อความหมายว่าตีตั๋วปาเมื่อตำหลังคำกริยาและไม่มีคำภาพหรือคำขอร้องแปลได้ว่าทำเถอะนะคะทบทวนประโยคครั้งว่าတယောက်စာပဲလက်မှတ်ဖြတ်ပါ
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่าสำหรับคนเดียวเท่านั้นครับ
ประโยคสุดท้ายนะคะဒီမှာလက်980ကျပါတယ်
แปลตรงจากภาษาเมียนมาว่า ที่นี่ ตั๋ว บาท 580 ราคาที่ต้องจ่าย
ในประโยคนี้คำว่าดีมาแปลได้ว่าที่นี่ดีมาแปลได้ว่าที่นี่บะแปลว่าสกุลเงินบาท980แปลได้ว่า580จ้าแปลได้ว่าราคาที่ต้องจ่ายนะคะทบทวนประโยคค่ะบะ980จ้าบาเด
แปลเป็นสำนวนไทยว่า นี่ตั๋วค่ะ เป็นเงิน 580 บาท คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ในบทสนทนามีการใช้คำเกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งหลายคำนะคะเรามาดูตัวอย่างอื่นๆว่าเข้ามาข้างในห้องเถอะพูดว่าအခန်းအထဲကိုဝင်လာပါအခန်းအထဲကိုဝင်လာပါรออยู่ที่ห้องเถอะพูดว่าအခန်းအပြင်မှာစောင့်နေပါအခန်းအပြင်မှာစောင့်နေပါจะนั่งที่โต๊ะที่อยู่กลางห้องพูดว่าအခန်းအလယ်ကစားပွဲမှာထိုင်မယ်စားပွဲမှာထိုင်မယ်အခန်းအလယ်ကစားပွဲမှာထိုင်မယ်นั่งกินที่โต๊ะหน้าร้านกันเถอะพูดว่าဆိုင်ရှေ့ကစားပွဲမှာထိုင်စားရအောင်ဆိုင်ရှာရအောင်ไปเก็บไว้ที่หลังร้านเถอะพูดว่าဆိုင်နောက်မှာသွားသိမ်းထားလိုက်ပါဆိုင်နောက်မှာသွားသိမ်းထားလိုက်ပါนะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนา
ค่ะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ မဲဆောက်သွားတဲ့ကားလက်မှတ်ဝယ်ချင်လို့ပါ
ဟုတ်ကဲ့ဘယ်နှစ်ရက်နေ့ကိုလိုချင်ပါလဲ
ဒီဇင်ဘာလ29ရက်နေ့ပါနေရာအားရှိသေးရဲ့လား
ဟုတ်ကဲ့အားတဲ့နေရာတွေအများကြီးရှိသေးတယ်
ကားကနှစ်ထပ်ကားဆိုရင်အပေါ်ထပ်မှာပဲလိုချင်တယ်
ကားအပေါ်ထပ်မှာရှေ့ပိုင်းကနေရာယူမလားနောက်ပိုင်းမှာယူမလားနောက်ပိုင်းမှာယူမလား
ကားဘယ်ဘက်အခြမ်းအလယ်ပိုင်းလောက်နေရာကိုလိုချင်တယ်။
ကားဘယ်ဘက်အခြမ်းကသုံးခုံမြောက်နေရာဆိုရင်ရမလား
ဟုတ်ကဲ့သုံးခုံမြောက်နေရာကအသင့်တော်ဆုံးပဲ
ပါဘတ်980ကျပါတယ်
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่าအတွင်းထရံအပြင်ကာအပြင်အတွင်းထရံအပြင်ကာအပြင်ထရံအတွင်းကာ
အတွင်းထရံအပြင်ကာအပြင်ထရံအတွင်းကာแปลตรงว่าผนังภายในกั้นภายนอกผนังภายคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือအတွင်းแปลได้ว่าภายในหรือข้างในทะยานแปลได้ว่าผนังอပြင်แปลได้ว่าภายนอกหรือข้างนอกกานอกกาแปลได้ว่ากันหรือกั้นนะคะความหมายของสุภาษิตนี้คือการก่อสร้างผนังที่มีสองด้านกลับสร้างสลับกันคือเอาผนังสร้างไว้ด้านในส่วนผนังที่จัดไว้สำหรับด้านในกลับเอาไปสร้างไว้ที่ด้านนอกนะคะเปรียบได้กับการให้ความไว้วางใจและการแต่งตั้งวางตัวคนในองค์กรนะคะว่าคนในองค์กรนะคะคือการให้คนที่สนิทสนมรู้จักกันดีไว้ใจได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สำคัญและให้คนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่ควรไว้ใจมาอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญภายในองค์กรนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดมาพูดภาษาเมียนมากันเถอะเรื่องตำแหน่งที่ตั้งตอนที่3ได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตุสาหน่วยดาเมีย
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။